ที่ดินสร้างโรงงานได้จังหวัดระยองเนื้อที่ สี่สิบหก ไร่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นที่ดินเปล่าค่ะ เนื้อที่ สี่สิบหก ไร่ สองงาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา ตั้งอยู่ที่ซอย สิบเอ็ด ตำบลพนานิคม อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองค่ะ แปลงนี้นะคะ อยู่ในพื้นที่สีม่วงค่ะ เหมาะสำหรับสร้างโรงงาน โกดังสินค้า ตั้งอยู่บนถนนสาย สิบเอ็ด ตัดกับซอย สิบเอ็ด เป็นแปลงมุมนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตร ลึกเข้าไป สี่ร้อยสี่สิบสอง เมตร ท้ายแปลงมีลำรางสาธารณะอยู่ค่ะ แปลงนี้นะคะ อยู่ในพื้นที่สีม่วงค่ะ สามารถสร้างโรงงาน สร้างโกดังสินค้า สร้างออฟฟิศ ทำโครงการบ้านจัดสรร หรือซื้อไว้เก็งกำไรได้ค่ะ ตำแหน่งที่ดินเข้าจากถนนสาย สามสิบหก ระยะทางเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ใกล้กับถนนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ระยะทางประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรม อีสเทิร์นโพลิเมอร์กรุ๊ป และนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ สาย สิบสาม นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ ปลวกแดง และนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด แปลงนี้นะคะ เส้นทางเข้าออกได้หลายทางค่ะ เข้าจากสาย สามสิบหก ฝั่งซอย สิบสาม หรือสาย สิบสาม ได้เลยค่ะ ตั้งขายราคาไร่ละ สองล้านสี่แสนบาทค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือต่อรองราคา ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก สอง สี่ หก สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สอง ค่ะ